อ่า สีแดงๆ เลือดเลือดสดๆ ทั้งนั้น
ลาบเลือด
เออ อืม
ฮะอื้อหื
อืม
ออืม
สุดยอด
ขอคิดขอใจดี
อืม ตักสดเลย
อืม
สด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 
อื
อืม
ม
อืม
อืมกล้ากินเยอะเนาะ
โอ้กาวเสย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BT Phatalui ครับผม อ่า วันนี้เรามีโปรแกรมว่าจะทำจุกินกัน แต่ว่ายังไม่ได้ไปซื้อ อันนี้คือจะมาถ่ายบรรยากาศแบบช่วงเช้าๆแบบเช้าๆบริเวณบ้านประมาณเนี้ย
ไหนควันออกปากดิควันออกปากดิ
ฮะ ควันออกปาก ควันออกปากเลยนะ ดูว่าออกปะ
ออก ออก
คือถ้าควันออกปากขนาดนี้บอกเลยว่ามันหนาวจริง ๆ ครับผม เออเนี่ย
No.
หันไปทางนู้น ควันออกปากหน่อย เดี๋ยวดิ ออกว่าเออออกออกอยู่ออกอยู่ เออ เออ คือเอ่อสาเหตุที่เราต้องตื่นเช้านะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปซื้อเนื้อที่ร้านเนื้อ
สดสด
เออ มันจะเป็นเนื้อแบบสดๆเลย แล้วก็เราจะมากินจุให้ดู ถือว่าอย่าพูดว่าเราดีกว่า ถือว่าเป็นเอ่อผมจะมากินจุให้ดูกับพ่อกับน้าๆอะไรเงี้ยนะ ส่วนโบก็คือโบไม่กินนะครับ แต่ว่าเป็นการกินจุครั้งแรกของผม
ลองลอง
นะเออ เป็นการลองกินแล้วกัน
คำเดียว
หนูจะลองเหรอ
ไม่ปะคะลองคำเดียว
เอาเหรอ <laughs> เออ ก็อ่าเดี๋ยวขอตัวไปซื้อเนื้อก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาทำจุกินอีกทีหนึ่งนะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวไปก่อน โอเค โอเค ตอนนี้เรามากินจุกันครับ เรียบร้อยครับ ซื้อมาแล้ว นี่เลย ดู
ลาบอันนั้นลาบ
อ่า สีแดงๆ เลือดเลือดสดๆ ทั้งนั้น
ลาบเลือด
เออ แล้วก็แบบใส่ไอ้แจ่วนี้นะ อะไรนะเขาเรียกบี
ดี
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 อืม
ดีขม
ดีขมขม
ดีของผมผมตายผมตายบ่เลียง
ขมขม ถือว่าเป็นการกินจุครั้งแรกเลยนะครับ อันนี้สำหรับผมนะ กินจุครั้งแรกนะ แต่ว่ากับนานาลุงลุงๆทั้งหลายก็คือ
เคยกินแล้ว
กินมาแล้วหลายครั้งละเออ
อันนี้ถั่วเขา ภาษาเขาว่าถั่วพู
อ่า
ถั่วเขาอืม
มา
ครับมาก
กินหน่อยกินกิน
สุดยอด
เอาเลยครับ
อร่อย
กินเลยครับ กินเลยครับ เอ่อ Nope. ขอนี้ก่อนละกัน
เออ
นี่ อันนี้อันนี้
เนี่ยเนี่ยสันอย่างดี
นี่เลย
เนื้อสันอย่างดี
ครั้งแรกเลยนะ
จิ้มครับ ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
มา
มา
นี่
เนาะ
นี่นะนี่นะ
เอา
นี่นะ อืมอืมอืม
อืม
อืมแซ่บแซ่บ
หวาน อืมกินผักเข้าไปอีก อันนี้เต็มที่เลยเต็มที่เลย เนี่ย เนี่ยต้องอย่างนี้
อืม
ฮะอื้อหื
อืม
ออือ
สุดยอด
เดี๋ยว
ติ้วเลยล่ะ
พูดไม่ได้
หมูมานี่ หมูมานี่มา
ไม่อยากพูด
เอาละครับนะปอ
ของแท้
นะปอ โอ้โห
อืม
สุดยอด
สุดยอดเลย
ผมอำลำอ่ะ
ผมไต่เบาเลียง
ตายมาเอาเลี้ยง
เอาตายเบาเลียง
มา ถึงอันนี้ อันนี้ทีนี้
อันนั้นลาบ
ลาบเลือด
ลาบเรียด
ครั้งแรกในชีวิต
นะลองดู
เนี่ย
วันนี้บัดไม่เตียบ
นี่ละ
อืม
เอาละอื้อหืออื้อหืออื้อหือ
อันนี้ อันนี้ อันนี้เอาลงแบบนี้
ทำสีหน้าดี
ซ่อนสุดเลย
ได้อยู่ได้อยู่เอาพ่ออะไรวะ
มันต้องสดเอา
ต้องให้หน้าเลี่ยมหน้าหลอดพูดแล้วกินแล้วถนัดนะ
อืม
เก้าเก้าเก้าครับเก้าเก้า
โอ้นี่ก็ไม่ยอมไปแท้
ขมตายบ่เรื่อง
เรายิ้มแล้วท่าน
นี่นี่นี่
นะ
กินบนแม่มาแจก
เอาเลยเอาเลยครับนี่
อืม
โอ้โห
ยังขักเลย
อืม
ขมแบบย่างเด้าเลย
อืม
อืม
อีกคำเดียวคือยังต้องเสียบ
แกสดเพียเลย
อืม
อืม
คักปะ
ถ่ายเข้ามาใกล้
กี่กี่คำก็ยังเหมือนเดิม
ๆเลย
ที่ไหนขอเขากินเขากันเด้อ
กินเลยครับ กินเลย
เอาก้อยนี่
มันต้องตักซดเหรอ
สดยังแซ่บครับสดอ่ะเออนี่แหละมันค่อยมันค่อยเขาที่เขาใจดี
อืม ตักซดเลย
อืม
สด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 อืมอืม
อืมกล้ากินเยอะเนาะ
โอ้กาเสย
โอ้ย เห็นเขากินอยู่เนาะ แล้วก็ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวร้อนร้อน
ข้าวเหนียวจิ้ม อืม
มันขมใช่ไหม
อืมขม อำลำเลย
หน่อยนิดนึงว่ะบ่เข้มข้นว่ะ
แม่ ลูกแม่ลุกขึ้นมานั่งเริ่มเผ็ด
โอ้เติมข้าวคั่วนะคะ
เริ่มข้นไปมันมัน
เริ่มเผ็ดแล้ว เริ่มเผ็ดแล้ว
มันอยากหน่อยหน่อยนึงว่ะ
อืม
ข้าวคั่ว
สองคนสองคนนี่เราจะเสียงผู้ใดเสียงหน่อยๆ
เออ ตัวนี้อร่อยเลยร้านนั้นไปทำไมอร่อยแน่นอนเลย
ฟังบ่คัก
อ่ะ
ครับ อ่ะ
น้ำจิ้มสูตรตาได้มันนะ
จัดไป
น้ำจิ้มน้ำจิ้มสูตรตลอดด้วยนะอ่า
อืม
อืมนะน้ำจิ้มสูตรตลอดด้วยนะกิน
น้ำจิ้มสุดตลอด เออ
Nope.
มันต้อง แล้วมันก็ต้องมีน้ำ น้ำแก้
น้ำกระเจี๊ยบ
อืม น้ำกระเจี๊ยบสีเหลืองๆน่ะ
อืม
กินกำลังอร่อยเลย
อื้อหือสุดยอด
คำตาตีดิ
ตาตี จุ ของแท้
อาปากกว้าง
จากเพชรบูรณ์
อ่า
จุงัวโคภาษาอีสานเอิ้นโค
มามา
มึงน่ะแซ่บแซ่บผมแปรตายตายเบาเลียง งานนี้สุดยอด มึงได้
ว้าวโอ้ย
อุ้มแม่ตาย
อืมอืม
มึงจะของในโทรศัพท์ด้วยเหรอ
นั่นลีรอดกินแล้วแต่
สุดยอดสุดยอด
กูไม่เป็นหรอกกินแน่นอนตอนนี้อะเออ
กินแบบบ้านๆครับ จุแบบบ้าน
เดี๋ยวบนบ้าน
ๆ
ไปกินต่อได้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวแม่มันนั่งเพียมันนั่งเพีย
เรายังมีลาบ ลาบสุก ลาบสุก แต่อันนี้จุแบบดิบๆก่อน
สุดยอด
พงคำหนึ่ง
ตอนนี้
ฮะ
ไงเถอะวะ
พงคำหนึ่งจะเอาไปตัด
ครับอืม
สวยๆ
อืม
อ่ะ
กูละคำละเอาเบิ่งเด้อ
เอาอืม เอ้ยเอ้ย
เป็นสีหนานะไหมแม่
อืม
แซ่บ
อ่า
อีกครั้งก็ยังเหมือนเดิม
แซ่บแซ่บก่อนวะ
เฮ้ยอร่อยเลย
อะไรล่ะ
เออ อร่อย
หวานหวานช่วยแล้วตับอะไร
อืมแต่ตับไม่ได้กิน
กินตับเบิ้ง
ไม่ปกติเขากินละขาวไง
ว้าตับตับนี่เอาลิ้นอยู่ไว้ดีแล้ว
ไหลลงคอเดี๋ยว
มันจะเรียนลุงคอเลยเนี่ย
มันลื่น
เออ
ไม่กินเส้นแช่ตับไปไง
Nope.
ไม่กล้ากิน
ยัด ยัดมันละลายเข้าปาก ยัดมันเรียนลุงคอ
กินทุกอย่าง
ละลายในปาก
เพราะตับหนังมันกินได้ยัง
อืม
ไทยตอนนหลอดแล้วกินน่ะ มันกินแซ่บปะ
อืมอืม
ช่องช่องเรียนช่องนี้ได้ล่ะ
เออ
ช่องช่องตับดุกเป็นนี่ได้ล่ะ
ห้องลูกว่ะ
ต้นเดียวไม่ใช่
ไอ้โดนโดนว่ะ
อืม
ต้นสองต้น
อืม
โอ้ยลาบแซ่บเลยว่ะ
โทรมาแล้วนะ
เห็นชัดปะเนาะ
อ้าวกัด
นี่แดงแดง
เออเห็นแล้วเห็น
มีหลายอยู่หันแล้ว
แดงแดง
แล้วเห็นแล้ว
สัว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แดงๆเนี่ย อืม
งานนวด
เผ็ด
เดี๋ยวป่ะเดี๋ยวนะลองกินตามกันเด้อ
ลองเบิ้งจับมันนะ
เอาเขายังกับบักเคยร้องเหรอ
บ่เคยกินมาได้
อืม
น้ำมันก็ตับกับตายแล้ว
อืมตับตายกินอยู่ต้องตับนี่ไว้กินตับมันแซ่บเลย
อ๋ออืม
อิ่มแล้ว ลุกออกมากินแก้วแล้ว
มาลองดิ
ต้นนิดหน่อยไปร้องดิ
อ้าว
ไม่ร้อง
อ้าว ต้องลอง สัก
ไม่ลองก็ไม่รู้
เอาไปใส่
สักหนึ่งชิ้น
อ้าวมาค่ะไม่เห็นใจเยอะสั
สั่นได้เลยล่ะ
นี่ไง
เป็นลม
ไปซ่าๆอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไปซ่า
เดี๋ยวที่ได้เห็นใจ
จะเปล่าไปจะได้ไป
อืมอ่า
เผ็ด
เผ็ดเผ็ด
อ๋อเนี่ยสั่นบนน่ะ
เราเป็นลม เราอยู่ใส่อยู่บ้านบ่เราบ่ได้ไปงานบ่ได้อีหยังบ่ ไปว่ากันนั่นหั่นล่ะ
อืม
ต่อคิวกัน
งานมีงานเหรอ
อืม
ต่อคิวอ่ะ
พอเที่ยวมันขึ้นมันยิงหนุ่มเนี่ยมันขึ้นน่ะ
เผ็ด
เป็นที่ดีหลาน
แม่นบ่
เออ
ฟื้นบ่ล่ะ
เผ็ดแต่แซ่บ
เพราะว่าพื้นเดี๋ยวนี้ล่ะ
แซ่บ
เขาเขาอุ้มมาตั้งแต่พุ่นจ้า
บรรยากาศกินจุ
ตะบันหาหมูกระเมาอ่ะ
แบบบ้านๆ
เออ
กลางแดด
ผู้ไหน
กลางแดดกลางเดินบ้าน
มีขนมโอ้
ที่เพชรบูรณ์
ตะวันนี่แล้ว
เป็นการกินจุครั้งแรกในชีวิต
แน่นอน ครั้งแรกเออ
มันมีครั้งต่อไปไหม
ออกได้บ่เดี๋ยวนี้
มีไงต้องมีที
อ่า น่าจะมีแล้วล่ะครั้งต่อไป
เพราะว่ามันอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวคน
อืม
เพราะว่าเพราะว่ามันอร่อย
อร่อย
มันกินได้นะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันอร่อย
เออมันกินได้อะมันไม่เคยกินมันกินได้มันเก่งอยู่ดอกว่ะบางคนน่ะมันเอ้ย
ขอแข็งแล้ว
เอ้ยขนาดพ่อใหญ่แทนบ่นั่นเลยแล้วน่ะ
คันไปถือตับนี่แห้งแล้วเลยนะคนไม่เคยกินเนี่ย
มากินพ่อใหญ่มากินตับเป็นขาดเลย
ๆโอ้ตัวนั่งเฝ้าเลยวะ
เออ
ที่ไหน
กินเลยว่าจะได้
อันชุ่มหอยกินเขา
อืม
ยกปูได้ไหม
เลียดเลียดอาบไปเลย
เออ
เลียดเทไป
ยกปูยัง
เออเทเทขาดแล้วแต่
แดง จังหน่อย
หมดไปเยอะแล้วนะเนี่ย
แดกถึงแล้วดูอยู่
อ่า
เหลือนิดหน่อย
หมดไปเยอะแล้วตอนเนี้ย
กินเรื่อย
หมดไปเยอะแล้ว แต่ว่าแดดก็เริ่มมาเยอะแล้วเหมือนกัน
แงก
อ่า
อืม
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดอ่า
ข้าไปชี้นั่นไป
ไม่มีอะไรแล้วล่ะเนาะ
ก็สิประมาณนี้ ๆจูอาบแดด
อืมประมาณนี้แหละ เราคงไม่กินหมดให้ดูหรอกเนาะ
ลองติดตามไป
กินไม่ลองดีกว่าพ่อ
เออเว้ยลองหลายเที่ยวแล้ว อ๋อมันหลายตอนเดินขึ้นไง
ย่าน
แต่กินไม่ค่อยไอ้นี่ อืม
บ่ลองเลยหรอกพี่
คำ คำสุดท้าย เดี๋ยวจะ
ลองดูได้
ย้ายสำมะโนครัวเข้าไปข้างในแล้วมันร้อน มันร้อนครับมันร้อน
แดดเริ่มออก
สิเทียบด้วยแค่นี้ไปหัดเต็มเลย
เดี๋ยวไว้
เอาเอาไปไปหาเลย
ติดต่อ โอ้เต็มเขาให้ได้ยังบ่ล่ะ
เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้เอ่อรอบหน้าเดี๋ยวรอบ
ลองเบิ่งเพียงนี่ลองเบิ่งเพียงข้าวที่น่ะ
เออเอาใหญ่ยังบ่หาให้ใหญ่ยังบ่เออแล้วติดบ่บ่ได้
หน้าเดี๋ยวจะ อ่ามาถ่ายกินจุให้ดูอีก
ว่าแล้วบ้านแม่
เอาไว้มีโอกาสนะครับ อืมยังไงก็
ที่เขาไปไหน ที่เขาไปไหนอยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ทางบ้านไปไล่เลย
ลองดู
เพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปตัดไม้ด้วยนะ
อยู่ หัดจากเหมือนเดินกันอยู่
เอออาคนถ่ หั่นไม่หน่อยดิ
มันไม่ยากแล้วเขา
เออ
เอาทำไมอ่ะ
ถึงคอใช่มันอ่ะอย่าเห็ดอย่าเห็ด
ไม่เอา
โอ้
คออ่อน
โอเคมา
โอเคอ่ะ
คออ่อนแข็งใช่มัน
นี่
ไม่มันดอก
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวกินกับผักด้วย
งับ
อืม
อย่าไปเห็ดคออ่อนใช่มัน
อืม
คอแข็งใช่มัน
ผักนี้ อืม
บ๊ายบาย
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวดิวะ
ยัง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 ขาดบอกพริกน้อยบอกพริกน้อยเร็วพริกน้อยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ไม่ไหว
ไม่ตายเลย
ไม่ไหว
เจ็ดอ่ะไม่อะตายแล้วมึงอ่ะ
อ่ะบ๊ายบาย
อืม
มึงจะรู้เรื่องอ่ะ
อร่อยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย
มึงสับอีกหน่อยมึงรู้เรื่องน่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย มึงสับอีกหน่อยมึงจะรู้เรื่อง
ถ่ายหน่อยหน่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แก้ว
พ่อบ๊ายบายเร็ว
ไป
กระเป๋าบ๊ายบาย
ยกตัวเขาห่วม
บ๊ายบา
ยกโต๊ะเข้า
ห้องป่ะเนี่ย
ยเออ
ร่มก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เลยแหละ
ยิ้มแล้ว